ว้าวนกบินไปแล้ว
ไปเลย
ยังไปอีกไหม ไปอู้หมดแล้ว
อ้าวไปแล้วหมด
พี่นกบินไปหมดแล้วทำไงดีคะ บินตามไปไหม บินตามไปไหม
จะวิ่งต่อ
บินตามไปมาพ่อพ่ออุ้มบินไว้หนึ่งสองสามบิน เอาตีปีกด้วย ตีปีก
บินแล้วบิน
บินบินบิน
Going downhill is not tricky. It's very tricky. Super tricky.
น้องพีระวังนะ มันเป็นทางชันนะลูก
อ่ะไปดิ ไปดิ เดี๋ยวปนุช่วย ช่วยจับตรงนี้ จับคออืมไป
อัญญา อัญญาเดินได้ไหมคะ
อาจารย์
เดินไหมคะ
อาจารย์
อย่างนี้คือเดินหรือไม่เดิน
ไปก่อน
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
วิ่งแข่งวิ่งแข่ง
เย้
ไปเลย
ยังไปอีกไหม ไปอู้หมดแล้ว
อ้าวไปแล้วหมด
พี่นกบินไปหมดแล้วทำไงดีคะ บินตามไปไหม บินตามไปไหม
จะวิ่งต่อ
บินตามไปมาพ่อพ่ออุ้มบินไว้หนึ่งสองสามบิน เอาตีปีกด้วย ตีปีก
บินแล้วบิน
บินบินบิน เฮ้ย
นกอะไรทำไมปีกสั้นจังเลยลูก
ใช่
เอา
อ้าวทำไมอัญญาไม่บินไปอ่ะลูกบินไปไหมเจอไหมนก
อ้าว
นกพี่นกบินไปหมดแล้ว
บินยังไงคะ ไหนนกบินยังไงเนี่ย
นกบินบินบิน
ไหนบินสิคะ
ไปไอวาบินไหมลูก
ไอ้วาวิ่งมานี่เร็ว
เกาหัว
เริ่มร้อน
ร้อนร้อนโอ้
ไหนนกอยู่ไหนเร็ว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 ตรงนี้ตรงนี้
น่ะ นั่นมีเด็กที่ไหนมาเนี่ย
ว้าวไหนบินยังไงคะไอ้วา
ไหนบินหน่อย
บินยังไง
บินบินบิน
เอ้าเอ้าบินไปไหนแล้วนกอ่ะ
จากนี้เป็นหนึ่งละ
ไปไหนคะ
ไม่รู้
ไหนไปจับนกดีกว่า
บินไม่ละ
จับนกจับนกจับนก ว้าว
คาบี
ไหนอ่ะเครื่องบิน
บี
อ๋อโอเค
ชาชาเปไอชาชาชา
Shark เหรอคะ ใช่เหรอ
ชาชา
ฉลามเหรอใช่ shark เหรอคะ
เป baby shark do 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 baby shark do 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 do
Baby
ทำไมเดินจะหัวทิ่มเอาลูกฮะเดิน
A B B A
อ่าคือเบน
B
อุ้ย อุ้ย
ไหน Baby Shark สิอัญญา เอ้า
B
ดีเนี่ยไม่หยิบขี้หมา
อืม ยิ้มอีก
ไม่
อะไรคะ ใบไม้ ผักที่ไหนล่ะ ใบไม้ค่ะ
เห็นไหม
ไม่
เออใบไม้ สวัสดีค่ะอีเจี๊ยบยัง
อ่า
ใบไม้
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะอีเจี๊ยบได้ไหมคะ
ยู
คนนี้ค่ะอัญญา คนนี้ใคร
ใช่
คนนี้ใครอัญญา อีอะไร
ยู
เขาบอกเอ๊ะอะไรนะ เอ๊ะเจี๊ยบ
อีเหรอ
ใช่ไหมอัญญา คนนี้ใคร คนนี้ใครอัญญา อีอะไร
อีอะไร
อีเจี๊ยบ
เอาเจ๊
อ๋อเจี๊ยบ
อาเจี๊ยบอเจี๊ยบดังอเจ้า
อ๋อเจี๊ยบ
อเจี๊ยบ
แล้วอาเจี๊ยบเหรอคะ
อเจี๊ยบค่ะ
ฮะไปไปไหนคะ
อีไปนู
ไปนู่นไปไหนอะไปไป ไปสิ bye bye ก่อน bye bye นะโบก่อน bye bye
ไปไหม ไปไหม ไปไหมอีพา
ไปกะไปกะออเจี๊ยบปะ
ไปกับอเจี๊ยบไหม
จะเอาหน่อย
สนุกไหม
เออ
มันมีบอกแล้วว่าตรงนี้มันขี่ยาก
ตรงนี้มันไม่ขี่ยากเดี๋ยวดูนะ one two three
มันแสบจริงๆนี่นี่ดูคนนี้
Going down here is not tricky. It's really tricky. Super tricky.
น้องพีระวังนะ มันเป็นทางชันนะลูก
อ่ะไปดิ ไปดิ เดี๋ยวป้านุช่วย ช่วยจับตรงนี้ จับคอ อืมไป
ว่าจริง